หักด่านเสือ ก็เป็นด่านตรวจนะครับที่เรียกว่า ตำรวจภูธรด่านเสือ หัวหน้าด่านแห่งนี้ก็คือพระเอกสรพงษ์ชาตรีคนนี้ครับหนังเรื่องนี้สร้างโดยทวีเกียรติภาพยนตร์โดยคุณทวีเกียรติอุ่นจิติเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับส่วนผู้กำกับการแสดงเจ้าเดิมเลยครับคุณพยุงพยัคฆ์กุลหนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงหนังโคลิเซียม ปู่เจ้าสำโรงพระโขนงรามาและศรีย่าน หนังเรื่องนี้สองพระเอกนะครับพระเอกคนแรกก็คือคุณสรพงษ์ชาตรีอีกพระเอกอีกคนหนึ่งก็คือคุณ นาถภูวนัยนะครับนางเอกก็สองคนนะครับคนหนึ่งก็คือคุณนีรนุชอธิพรและอีกคนหนึ่งเป็นนางเอกน้องใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่าคุณสุธิดารักวิจิตรหรือว่าต่อมาก็คือคุณธิดาธีรรัตน์นั่นแหละครับ หนังก็จะเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับคนที่ จะต้องผ่านที่ด่านเสือนะครับแล้วก็ ถูกด่านนั้นเรียกว่าเก็บบทนะครับ ก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานี่ครับนางเอกครับคุณนีรนุชอธิพรนะครับ เรื่องนี้ก็นี่ครับ นี่ไปเที่ยวบาร์นะครับ ไปมีเรื่องกันนะครับ วันนี้จะให้ดูเฉพาะที่เป็นคิวบูนะครับและเกี่ยวกับด่านตรงนี้แหละครับเห็นไหมครับ ไม่ยอมให้ตรวจนะครับฉากนี้เรียกว่าเป็นฉากไฮไลท์ของเรื่องเลยนะครับ นี่ครับ สรพงษ์ชาตรีหัวหน้าด่านตรวจครับกระโดดขึ้นท้ายรถนะครับคุณลักษณ์อภิชาติเป็นตำรวจครับเรื่องนี้ขับมอเตอร์ไซค์ตาม นี่คนร้ายนะครับอยู่ในรถนะครับ รถมีของผิดกฎหมายก็ไม่ยอมให้ตรวจนะครับ นี่ครับวิธีการจับกลุ่มคนร้ายซึ่ง ก็มีแต่ในหนังนะครับจริงๆก็ <laughs> ไม่มีใครจับขนาดนี้หรอกครับ หนังนี้ต้อง ดูให้สนุกให้ตื่นเต้นนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จริงๆก็ต้องเป็นหนังที่ ฝีมือของคุณพยุงพยกุลนะครับเพียงแต่ว่าคุณพยุงพยกุลนั้นบางทีไม่สร้างหนังเองนะครับแต่ว่ามีนายทุนคนอื่น เป็นผู้ที่ออกเงินให้สร้างนะครับก็เลยมีผลงานออกมาเยอะหน่อยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้คุณ ทวีเกียรตินั้นเป็น ผู้สร้างนะครับคุณพยุงก็รับหน้าที่กำกับ แล้วก็ส่งนางเอกใหม่มาลองเชิงนะครับคุณธิดาธีรรัตน์ในเรื่องนี้ แสดงไม่ค่อยมากนะครับเปิดฉากมาจะเป็นแม่ชี <laughs> แม่ชีเป็นผู้ทรงศีลนะครับแล้วก็ต่อมาสึกออกมานะครับแล้วก็ตามคุณนาถภูวนัยมานี่หัวหน้าฝ่ายผู้ร้ายครับ คุณฤทธิ์ลือชานะครับ คุณสรพงษ์ชาตรี อย่างว่าแหละครับแสดงเป็นตำรวจศัตรูเยอะนะครับไปที่ไหนก็จะต้องถูก ตามฆ่าตามเก็บนี่คุณเหมเวชยันต์นะครับ กับคุณนิรนุชอธิพรนะครับ นี่ครับ คิวตลาดนะครับ เรื่องนี้ในสถานที่ถ่ายทำนี่ ไม่ได้เขียนนะครับว่าถ่ายที่ไหนนะครับต้องอาศัยดูจากทะเบียนรถละครับ แต่ว่าฟิล์มไม่ค่อยชัดนะครับหนังเรื่องนี้ เป็นแค่ม้วนวิดีโอเทปนะครับถ้าเป็นฟิล์มยังจะพออ่านทะเบียนรถ อ่าน ป้ายชื่อร้านแล้วก็สันนิษฐานได้นะครับนี่ครับพระเอกนาถภูวนัยมากับนางเอกใหม่นะครับสุธิดารักวิจิตรหรือว่าต่อมาเธอก็จะเหลือชื่อเป็น ธิดาธีรรัตน์นะครับเรื่องนี้ก็มีบู๊นิดหนึ่งนะครับนี่คุณนาถภูวนัยนะครับ ก็เข้ามาพัวพันที่ด่านนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีฉากที่รถแหกด่านอยู่ หลายครั้งนะครับครั้งนี้ก็ได้คุณนาถเข้ามาช่วยด้วยนะครับ การถ่ายทำนะครับคุณพยุงนี้ชอบเอากล้องไว้ในรถนะครับเวลาถ่ายนี่ครับ ยิงครับ นี่ครับ นี่ครับยิงครับ จุดสกัดด่านเสือนะครับก็อยากรู้ว่า รถมีอะไรนะครับถึงไม่ยอมให้จับ เปิดท้ายรถก็จะเห็นของกลางนะครับ ท้องที่เป็นต่างจังหวัดนะครับมีภูเขานะครับ ต้องดู location ใกล้เคียงนะครับ นี่ครับ เห็นเงินนะครับ ต้องเกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมาย แล้วทีนี้ก็มาดูฉากที่ ค้าของเถื่อนกันนะครับอาวุธปืนนะครับคุณฤทธิ์ลือชานะครับ ในฉากท้ายสุดนะครับก็จะเปิดตัวออกมาที่จะ ไปรับปืนนะครับแล้วก็ นี่ครับ ส่งมอบกันเสร็จ ขึ้นมา ตำรวจด่านเสือนี่แหละครับ ก็เข้าจับกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นคิวบูตอนท้ายเรื่องนะครับ ที่ยิงต่อสู้กันนี่คุณเหมเวชยันต์นะครับ ขึ้นไปช่วยนะครับ ต่อไปก็ดูลีลาการทำ ฉากคิวบูของคุณพยุงพยกุลนะครับ เน้นระเบิดเน้นยิงปืนนะครับ นี่ครับ สรพงษ์กับคุณนีรนุชนะครับนางเอกนะครับ <laughs> ตำรวจนะครับ นี่ฝ่ายผู้ร้าย <laughs> ก็ดูกันในสภาพที่ภาพเหลืออยู่แค่นี้แหละครับที่พอจะดูได้นะครับ ลีลานะครับคุณลักษณ์อภิชาติ เป็น เรียกว่าไม่เป็นตำรวจก็ลีลาคิวบูเหลือกินอยู่แล้วนะครับเป็นตำรวจก็ยิ่งเหลือกินไปใหญ่ ดูคนนี้นะครับ ยิงไหมไม่ยิงครับ นี่ครับกระโดดมา มาเป็นคิวบูแบบหมัดแบบมวยนะครับคุณลักษณ์อภิชานี่แย่งระเบิดได้นะครับเอาระเบิดขว้างใส่ ผู้ร้ายนะครับ ไม่ใช่ระเบิดทางการนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็น ฉากที่ต้องตามล่าคุณฤทธิ์ลือชานะครับ ไปกับผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนี้ไม่ทราบชื่อนะครับจริงๆก็จะมีชื่ออยู่ในใบปิดนะครับเพียงแต่ว่า มันเดาไม่ออกนะครับเพราะว่า บางทีดูหนังไม่กี่เรื่องนะครับก็จะจำกันไม่ได้นะครับ คุณนาถภูวนัยนะครับ ดูครับ เขาโชว์ลีลาการตีลังกาของคุณ นีรนุชอธิพรนะครับแต่จริงๆก็คือสตันนั่นแหละครับ ดูคุณ ธิดาไว้ผมทรงไม่คุ้นนะครับ นี่เล่นเรื่องแรกเรื่องนี้นะครับเขาใส่ชื่อว่าเล่น เรื่องแรกเรื่องนี้จริงๆอาจจะมีเรื่องอื่นอีกนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าวงการนี่ ดาราบางคนพอไม่เกิดก็เปลี่ยนชื่อนะครับอย่างคุณนิสาวงศ์วัฒน์นี่โอ้โห เห็นสองสามชื่อแล้วนะครับ นี่ครับต่อสู้กับ คนที่เป็นคู่หูของคุณ ฤทธิ์ลือชานะครับนี่ครับสู้กับผู้หญิง อุ้ยโอ้ยโอ้ย เตะกล่องดวงใจ เอาอย่างนั้นแล้วอุ้ยจะพลาดท่าเลยครับ นี่มันต้องอย่างนี้ เฮ้ยมา นี่ครับถ้ายิงคู่กันนะครับยิงคนละฝั่งนะครับ เห็นไหมครับ สองคู่หูนะครับ แล้วก็ นี่คือฉากจบนะครับก็ จะเป็นได้คนเดียวครับคนนี้แหละครับ เอาละครับหนังเรื่อง หักด่านเสือที่ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ จากม้วนเทปวิดีโอนะครับที่เหลืออยู่ วันนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้แหละครับ